เจอกันอีกแล้วนะครับ ลูกค้าทุกคนกับทางร้านของเรานะฮะร้านเราเป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายมือสองขายเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะฮะลูกค้าทุกคนมาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้นะฮะเป็นสีบลูยีนเข้มๆขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสี่ ขนาดวัดจริง เอว สามสิบหก ยาวทั้งตัว สามสิบแปด ปลายขา แปดจุดห้า Made in ออสเตรเลีย ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ Made in ออสเตรเลีย ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท งานปลายขาจะเป็นงานปลายขาเดิมๆ เป็นงานปลายขาเดิมตะเข็บริมโพ้งขาวนะฮะ ได้โพ้งสีขาวนะครับ เป็นการเย็บแบบด้ายเดียวนะครับ ลูกค้า เป็นสีบลูยีนเข้มๆ สีสวยเสมอตัวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ จะสีเข้มสวยเสมอตัวนะฮะ อีกเป็นกางเกงอีกหนึ่งตัวที่ทางทางร้านเรานำเสนอนะครับ ลูกค้าทุกคน ใครสนใจกางเกงตัวนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ขอดูรูปภาพนิ่งให้ดีๆเสียก่อน ดูให้มั่นใจเสียก่อนนะครับ เช็คขนาดไซส์ตัวเองให้ดีก่อน ที่จะสั่งซื้อของทางออนไลน์นะครับผม จะได้ความชัวร์นะฮะ เราจะได้ชัวร์กับการสั่งซื้อของทางออนไลน์นะฮะ จะได้ไม่พลาดนะครับ สามารถติดต่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมดูรายละเอียดเพิ่มเติมดูป้ายแคร์ป้ายเรดแบทหรือป้ายต่างๆเพิ่มเติมได้เลยนะครับ กับทางแอดมินเรา ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆได้เลยนะฮะกับทางแอดมินของเรา ย้ำอีกทีนะฮะขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสี่ ขนาดวัดจริง เอว สามสิบหก ยาวทั้งตัว สามสิบแปด ปลายขา แปดจุดห้า Made in ออสเตรเลีย ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เป็นสีบลูยีนเข้มๆนะฮะ อีกหนึ่งตัวนะครับ ลูกค้าทุกคน ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาขอดูได้เลยนะฮะกางเกงยีนลีวายเนี่ยนะฮะเขาจะเป็นทรงขากระบอกตรงนะฮะ เขาจะเป็นทรงขากระบอกตรง ใส่แล้วไม่อับเหงื่อนี่คือความเป็น original ของทางลีวายนะฮะ มีความเป็นต้นฉบับมาแบบนี้นะฮะ แต่ยุคหลังๆมานะครับ เขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนทรงนะฮะ เป็นทรงขากระบอกเล็กก็มีนะฮะ ในรุ่นปีใหม่ๆนะฮะรุ่นปีใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีนะปรับเปลี่ยนทรงขากระบอกจากขากระบอกตรงแบบแบบนี้ ขากระบอกตรงแบบนี้แล้วโดยส่วนใหญ่แล้วจะปลายขาจะอยู่ที่แปดนิ้วเป็นส่วนใหญ่นะนี่คือกางเกงยีนลีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งนะครับ ปลายขาจะอยู่ที่แปดนิ้วเป็นส่วนใหญ่นะแต่พักหลังมายุคหลังมาที่ผลิตปีใหม่ๆหลังๆเนี่ยนะฮะ จะมีปลายขาเล็กกว่าขากระบอกตรงอยู่นะครับ ในยุคหลังมาก็มีการปรับเปลี่ยนคล้ายๆกับ พวกงาน แอล วี ซี พวกนี้ก็เช่นกันนะฮะงาน แอล วี ซี เขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนทรงทรวดทรงเป็นทรงขากระบอกเล็กก็มีนะฮะงาน แอล วี ซี เขาปรับให้กับให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ๆนะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะหรือไม่ อยากจะดูไซส์อะไรนะครับ ติดต่อเข้ามาหาแอดมินเราได้เลยนะที่ร้านเรามีกางเกงหลากหลายไซส์หลากหลายขนาดนะฮะลูกค้าสามารถดูในช่องทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะฮะ เข้ามาขอดูได้เลยเรามีสองช่องทางนะฮะก็ลองสอบถามมันเข้ามาดูนะครับ ว่ากางเกงแต่ละตัวขายไปหรือยังนะฮะ ไซส์ที่ลูกค้าต้องการจะดูเนี่ยขายไปหรือยังนะครับสามารถติดต่อคุยกับแอดมินเราได้เลยนะครับผมฝากด้วยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ขอบคุณครับ